สวัสดีครับ ผมnakkidจากช่องน้องไม่ชอบแอนดรอยด์ นะครับผม ก็ตัวนี้ผมรีวิวตัว iPhone สิบสอง Pro เป็น Pro ไม่ Max นะครับ iPhone สิบสอง Pro สาม กล้องขนาดเท่ากับ สิบสอง ธรรมดา เดี๋ยวผมเริ่มจากดีไซน์ก่อนแล้วกัน เป็นสแตนเลสแบบเงานะครับ วัสดุพรีเมียม เสียงดังปึกๆอ่ะ คือวัสดุเขาดีมากครับ งานประกอบดีเยี่ยมอยู่แล้วตามสไตล์ Apple เนาะ น้ำหนักดี ความขนาดกระทัดรัดครับ จับถือถนัดมือ แต่ว่าก็จะติดรอยนิ้วมือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าความเงาแบบนี้มันก็ต้องแลกมาด้วยแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ยังไงผมว่ามันเงาเด้งกว่าขอบไทเทเนียมแน่นอน สำหรับผู้ที่ชอบความ ความเรียกว่า ความเงางามความเด่นเป็นประกายต่างๆนะครับเนี่ยผมถือแล้วมันก็ก็ดูดีครับผม สำหรับหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาดเท่ากับตัว iPhone สิบสอง ธรรมดา เป็นความถี่แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็เป็น iPhone ดั้งเดิม แต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ปกติ คุณดูหนังฟังเพลงเล่นเกมถ่ายรูปได้ปกติเลย ผมจะเริ่มที่อะไรก่อนดี เริ่มที่ความแรงแล้วกันครับ ก็เป็นชิป เอ สิบสี่ นะครับ ความแรงถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมลองให้ดู จริงๆ ลองอย่างนี้มันมันแรง Apple เขาทำได้อย่างนี้เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วครับ แต่ผมก็ลองให้ดูนะ ว่ามันแรงแค่ไหน อืม เปิดแอปเปิดอะไรรวดเร็วมาก แล้วก็สลับแอปต่างๆ รวดเร็วที่สุดครับ กล้องก็ มาเริ่มกันที่ตัว Ultra Wide แล้วก็มีตัวเลนส์หลักนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ tele เป็น tele คูณสองครับ คูณสองนะที่นี้ก็จะเป็น Optical Zoom นะครับ คูณสอง ผมว่าคูณสองคูณสามเนี่ยเป็นภาพที่สวยมาก เป็นการถ่ายคนการถ่ายสิ่งของที่ ใกล้ตามองที่สุดครับ มันระยะมันจะใกล้แบบใกล้ ห้าสิบมิลลิเมตรอ่ะ อืม ผมว่าตัวนี้ดีมาก แล้วก็เป็นระบบความปลอดภัยแบบ Face ไอ ดี ก็มีครบถ้วนนะครับ ตัว กล้องอีกเรื่องหนึ่งก็จะมีเอ่อ เซ็นเซอร์ LiDAR ครับ ก็เป็นตัวสำหรับพวกสแกน ขึ้นรูป ทรี ดี สำหรับ interior ภายในหรือว่ามันเป็นตัววัดระยะครับ อืม ประมาณนี้ ส่วนปุ่มด้านข้างก็เหมือนเดิมทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่น รุ่นนี้ไปยันรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เพราะว่า iPhone สิบสอง นะครับ เป็นตัวแรกที่ ดีไซน์แบบตัดตรงเหมือน iPhone ห้า iPhone สี่ ประมาณนี้ ซึ่งก็ผมก็ ถือแล้วก็ยังถือว่าร่วมสมัยอยู่ ตัวกล้องอาจจะดูเล็ก แล้วก็แบนไปนิดนึง ซึ่งถ้าใครชอบนะผมว่าเวลาวางบนโต๊ะอ่ะมันไม่ค่อยกระดิก ไอ้พวกโมดูลกล้องใหญ่ๆอ่ะมันจะกระดิกกระดิกนิดนึง ก็ถือว่า ดีเรื่องนึง กับ ก็ก็ดีอย่างเสียอย่างแล้วกันครับ อืมสำหรับเรื่องแบตเตอรี่ถือว่าใช้ได้นะ ผมว่าจากที่ทดลองใช้มาตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้ว พูดในแง่ของ iPhone มือสองนะว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่มันเป็นเรื่องธรรมดามาก เหมือนคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์อะไรประมาณนี้เลย อืม ก็ ตัวนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านดังมา เท่าที่ทดลองใช้ก็ถือว่า แบตทนครับ ใช้งานได้ยาว ครบถ้วนทั้งวัน แสงหน้าจอก็ ถือว่าสีสันสวยงาม ถ่ายภาพได้ดี ครบถ้วนเล่นเกมได้ ดูหนังฟังเพลง ได้ครบถ้วน แบตเตอรี่ดี แล้วก็รองรับการชาร์จแบบ MagSafe ด้วย ก็คือการชาร์จไร้สายแบบที่เป็นแม่เหล็กติดด้านหลังนะครับ อืม ครบถ้วน ถือว่าตัวนี้เป็นจุดคุ้มทุนสำหรับผู้ที่ต้องการใช้กล้อง สาม ตัว ก็คือมีเลนส์ซูม เลนส์กว้าง แล้วก็เลนส์หลัก แบตเตอรี่ชาร์จแบบ MagSafe ได้ ดีไซน์ร่วมสมัย ก็คือสมัยนี้เป็นยังไง สมัยเนี้ย สมัยก่อนเนี้ย ก็ยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่ ไม่ใช่สิ ผมต้องพูดว่า เมื่อก่อนดีไซน์ยังไง ปัจจุบันก็ยังดีไซน์เหมือนตัวนี้อยู่ เพราะว่าตัวนี้คือรุ่นแรกที่ดีไซน์แบบตัดตรง อืม ก็ ชอบนะตัวนี้สวยงามสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม โซเชียล ทั่วไป แล้วก็รองรับ ห้าจี Wi-Fi หก eSIM ก็ใช้งานตัวนี้ได้อย่างราบรื่นครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการซื้อ เทรดเปลี่ยนรุ่นขาย iPhone มือสอง ก็ ติดต่อเข้ามาได้ทาง Inbox TikTok แล้วก็ตัว ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างครับ ผมอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ตรงหน้าคลิปนะ ผมอาจจะใส่อยู่ในใต้คอมเมนต์ หรือว่าตรง description หรือว่ารายละเอียดคลิป ประมาณนี้ครับผม ก็ผม ขอลาไปกับ iPhone สิบสอง Pro ขอบสแตนเลส น้ำหนักดี งานประกอบสวย ตัวนี้ ไปก่อนครับ ครับ รีวิวความสวยงามของตัว สอง Pro ว่าผู้อื่นที่มองมาจะเป็นยังไง ครับ แต่ผมแต่งตัวอาจจะไม่เข้านะ เพราะตัวนี้เป็นสีขาวคลีน ใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อดำ ใส่เสื้อน้ำเงิน สีเทา อะไรพวกนี้มันก็จะคลีนกว่า แล้วสีขาวอ่ะใส่เคสง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองถือให้ดูกัน เริ่มจากโทรศัพท์ก่อน ถือ ส่งเมสเสจด้วยมือเดียว ด้วยมือซ้ายนะครับ ส่งเมสเสจด้วยมือขวามือเดียว แชทสองมือ หยิบขึ้นมาถ่ายรูปด้วยมือเดียว หยิบด้วยถ่ายรูปด้วยมือซ้ายครับ ถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูปคนอื่น ถ่ายรูปวิว ถ่ายรูปสองมือนะครับ ก็คนอื่นที่มองมาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าผมอาจจะแต่งตัวไม่เข้า ผมแต่งตัวเข้ากับพวกสีน้ำเงิน สีทอง อะไรประมาณนี้มากกว่า แต่ว่าตัวนี้ผมรีวิวเป็นสีขาวคลีน วัยรุ่นน่าจะชอบครับ ใส่เคสง่าย ใส่เคสสวยทุกสีนะ พวกสีขาวสีดำอ่ะ หาเคสใส่ก็ง่ายมาก iPhone นี่ถือว่า หาเคสง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะตกรุ่นไปเป็นรุ่นไหนก็ตาม ก็ใครที่สนใจนะครับ จบ